วันนี้คุณแม่เปิ้ลพาทำอะไรกัน มาดูกันเลย แน่นอน เมนูโปรด ปลานึ่ง แล้วก็ตำลึงค่ะ
ตำลึงนะครับ
คุณแม่กำลังเก็บ
วันนี้เราจะทำปลานึ่งใส่ตำลึงแล้วก็ยอดพริก
ใส่ คุณแม่ชอบมากใช่ไหมครับ
คุณแม่ชอบมากเลย
เดี๋ยวเราแทนมาต้นพริก นี่นะคะ ต้นพริกดูสิอ่านมาต้นพริกสิหนู โอ้โหดูสิ พริกเนี่ยนะคะ ลูกดกมากเลยนี่เก็บไปได้ตั้ง3ทัปเปอร์แวร์แล้วนะ
ตำลึงในบ้านมีหลายมุมมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปเก็บอีกที่หนึ่งกันค่ะ
อีกที่หนึ่งตรงต้นอะไรนะอาจเนี่ย ต้นอะไรนะ
ต้นอะไรนะอะไรจันจัน
แสงจันทร์หรือเปล่า
แสงจันทร์ ไม่ใช่แสงจันทร์
จันทร์อะไรไม่รู้
ต้นนี้นานมากแล้วก็สูงมากเลยทุกคน
นี่นะคะโอ้ยเราได้เยอะแล้วเดี๋ยวไปดูที่อื่นอีกตามมาอย่าเพิ่งปิดลูกตามมา ที่ไหนมีอีกนะ
ไปดูกัน
โอ้นี่ต้นฝรั่งนะคะโอ้ยดูสิมาแวะมะนาวแป๊บนึง โอ้ทุกคนดูสิมะนาวลูกดกมาก
แม่เก็บได้ยังไม่ได้เนาะ
โอ้ถ่ายใกล้ๆสิลูกอย่าเพิ่งเก็บลูก โอเค มา
ไปกัน
หนูเก็บลูกนึงให้ป้าไก่เอ๊ะตำพริกเหรอ ได้ป้าพอแล้วลูกไป โอ้โห มะกรูดหล่นเต็มไปหมดเลย
มะกรูดเต็มเลย ตรงนี้ก็มีอีกตำลึง
เนี่ยอะถ้าตัวผู้นี่นะคะตัวผู้ใบมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าตัวเมียใบมันจะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ แยกจากแบบนี้นะทุกคนดูจากใบ
โอ้อะไรกัด
เหรอ
มดเหรอ
จริงเหรอ
แต่คุณแม่กินได้ โอ้พี่อยากตรงนี้เยอะเลยครับ
ครับ แม่ทำไมมะกรูดมันเยอะจังเลย
ก็เยอะอยู่โอ้ป้ายอนไม่อยู่ไม่มีใครเก็บเนาะ อัดมาใกล้ๆอยู่มาถ่ายตรงมือแม่ใกล้ๆเขาจะไม่เห็น
กลัวโดนตัวอะไรกัด จากคุณแม่น่ะ
โอ้โหอ่านดูสิเนี่ยมันขึ้นไปข้างบน เนี่ยนะคะถ่ายเห็นด้วยน่ะโอ้โหมันนี่นะคะ โอ้โหยอดนี้ดูสิคะ ยอดนี้สวยมาก อันนี้ต้องตัด YouTube แล้วแหละนะคะ เพราะว่าแช่ไว้หลายอันมากเลย ข้างบ้านก็มีดอกแครด้วยอ่ะ
ต้นสูง ต้นเขา
โอ้น่าจะพอแล้วค่ะทุกคนเยอะแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ นี่นะคะตำลึงนะคะ ทุกคนเราได้มาแล้ว อันนี้เป็นยอดพริก อันนี้เป็นตำลึงโอ้โหยอดสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปนี่กัน
แม่ไปดูตรงข้างบ้านตรงรั้วตรงนั้นก่อนไหม
หยุดก่อนถ้างั้นหยุดก่อน
นี่โอลิสนะครับโอลิส
พอแล้วลูกปะ พอแล้วลูกปะ
โอลิสครับโอลิส
ได้วัตถุดิบครบแล้ว ต่อไปเราก็ไปนึ่งปลากันค่ะ
ไปกินนึ่งปลากัน นี่นะคะ ผักนี่เอามาล้างเสร็จแล้ว เราก็จะเด็ดตรงนี้ออก เขาเรียกว่าหนวดมันนะคะ เนี่ยเป็นหนวดมันเห็นไหมคะ เด็ดออกซะนะคะ
จะช่วยไหม
แล้วก็นี่มาดู <coughs> นึ่งปลา น่าอร่อยไหมคะ วิธีการก็ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกที ล้างปลาให้สะอาด วันนี้เป็นปลาสลิดนะคะ
อ้าวปลาสลิดมาทำเหรอ
อร่อยหรอนะ พี่อาจอยากกินไหมครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูทีนะคะ ตอนทำเสร็จ ใกล้เสร็จแล้ว ว้าว เริ่มกลิ่นหอมแล้ว กลิ่นหอมแล้วนะคะทุกคน เนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นๆ อ้าว นี่นะคะ ใส่ตำลึงลงไปแล้ว ตำลึงกองมาเริ่มเลย แม่เปิ้ลชอบมากค่ะ แล้ว อันนี้อะไรเอ่ย <laughs> พี่อาจทำอะไรครับ เสร็จแล้วเมนูปลาของเราปลานึ่ง เป็นปลาอะไรครับอาจ
สลิด
ปลาสลิดนะคะ ดูเนื้อสิแน่นๆ ไปเอาส้อมมาเลยลูก
แล้วก็มีตำลึงด้วย
นะคะ คุณแม่เปิ้ล
นี่ตำลึงนึ่งที่เราไปเก็บกันมาเมื่อกี
ใส่พริกด้วยนะคะมี ตำลึงเมื่อกี้นะคะ
้ ที่เราถ่ายไว้
มีแม่เปิ้ลใส่ผักอะไรบ้างดูก่อนมะกรูด ตะไคร้ หอมแดง
พริก
พริก แล้วก็มีซอสแค่ราดซอสเฉยๆรอบๆปลาเองนะคะ
ซอสอะไร
ก็อร่อยค่ะ นี่ซอสเขาเรียกซอสไอ้นี่ไง ซอสถั่วเหลือง
มันกินไม่ได้เหรอ
ได้ กินได้ลูกกินได้ ก็เขาก็ใส่กับข้าว พี่อาจเคยแพ้ถั่วนะคะ ตอนนี้แต่ตอนนี้เครื่องปรุงที่ใส่ถั่วนิดหน่อยได้พวกซอส แต่ถ้าเป็นถั่วเป็นเมล็ดเลยไม่ได้ เป็นไงครับปลานึ่ง โอ้พี่อาจกินนะคะ เกือบหมดชามแล้ว เอาให้หมดครับ ต่อไปน้องออมนะคะ เดี๋ยวแม่เปิ้ลก็จะลุยแล้ว ตำลึง ออมกินค่ะ กินหรือยังคะ ดูสิคะ เนื้อ
แม่ถ่ายออกด้วย
ด้วยแบบเนื้อแน่นๆเลยค่ะ
แม่ถ่ายออก
หอมมาก นึ่งปลาทำง่ายๆนะคะ ถ่ายน้องออมนะคะ น้องออมบอกจะกินแล้วค่ะ ทำง่ายๆไม่ยาก
วิธีการนึ่งปลาที่แม่เปิ้ลบอกไว้นะคะ อันดับแรกเคยเลือกปลา ปลาอะไรก็ได้นะคะ เอามานึ่งแล้วก็เอามาล้างให้สะอาด ล้างน้ำเกลือสัก 2-3 น้ำ แล้วก็เช็ดให้หรือผึ่งให้แห้ง จากนั้นก็แค่เอาใส่ลงในจาน แล้วก็ใส่เครื่องนะคะสมุนไพร แล้วก็เอาเข้าหม้อนึ่งได้เลยค่ะ นานๆทีอัพคลิป แต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ